ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพศเกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่รับผิดชอบ ขอให้คุณหนึ่งระมัดระวังดีๆนะครับ รวมถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจ ขอให้คุณหนึ่งมีสติเยอะๆนะครับ เคล็ดลับครับ ใส่เสื้อสีแดงส้มชมพู ใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพู เช่นเดียวกัน ใส่น้ำหอมมงคล ออร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วกลาง นำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงาน ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี หากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงความรักจะราบรื่นทำให้คุณสองนั้นสบายใจ มีเรื่องพูดคุย มีเสียงหัวเราะ อาจจะมีอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้อง และอาจจะมีเรื่องเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างเล็กน้อย ถ้าหากคุณสองมองข้ามไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทำให้วันนี้สบายใจดี ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสองเลยละครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามานำปัญหามาให้กับคุณสามรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่ค่อยสบายใจได้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำเหลืองใส่เครื่องประดับสีดำหรือเหลืองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณสี่นะมีเสียงหัวเราะมาทำให้อารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยรวมถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยละครับแต่อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายอกสบายใจเล็กน้อยถ้ามองข้ามผ่านได้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยละครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบตัวไปหมดนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวนั่นเองนะครับขอให้คุณห้าระมัดระวังดีๆนะครับอาจจะมีเรื่องการเดินทางเหนื่อยกายเหนื่อยใจถ้ามองข้ามได้ก็สบายใจดีนะครับเคล็ดลับครับใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเท่านั้นพอนะครับใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นนะครับจะลงตัวมากยิ่งขึ้นในวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหกเลยล่ะครับ วันนี้คุณเจ็ดจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งบริวารคนรักคุณส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าทำให้คุณเจ็ดหงุดหงิดนอยเบื่อเหนื่อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณเจ็ดตั้งสติตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดนะครับจะมีคนรอบข้างคนรอบกายนะครับบริวารคนรักหุ้นส่วนนะครับลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าทั้งหมดนะครับจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะพูดคุยสนุกสนานบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณแปดนั้นสบายใจได้ในวันนี้นะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องเครียดโกรธหน่อยอารมณ์ไม่นิ่งได้ในวันนี้ ขอให้คุณก้าวตั้งสติตั้งรับดีๆนะครับ เคล็ดลับครับ ใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วนาง นำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงาน ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอย หรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้มีเสียงหัวเราะ มีเรื่องพูดคุย บางท่านอาจจะมีอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณศูนย์นั้นสบายใจดีในวันนี้นะครับ แต่อาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจกังวลใจเล็กๆน้อยๆหน่อยบ้าง ถ้าคุณศูนย์มองข้ามไปได้ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ